การงานธุรกิจการเงิน ความรักสุขภาพ เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย รวมถึงโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร ขอเชิญมาร่วมพิสูจน์ความแม่นยำที่น่าหลงไหล และน่าพิศวงของการพยากรณ์ดวงชะตา ด้วยการเปิดไพ่ยิปซี หรือไพ่ทาโร่ โดยคุณจะได้รับคำตอบ ได้รับคำแนะนำในการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และคำเตือนต่างๆ เพราะทุกเรื่องราวมีคำตอบ และทางออกสำหรับคุณเสมอ อย่ารีรอที่จะมารับฟังคำพยากรณ์ดวงกับพวกเรานะครับ สวัสดีครับ ผมนายทิวทัศน์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน คลิปนี้เป็นคลิปแรกๆนะครับสำหรับการพยากรณ์แบบเห็นหน้าเห็นตากันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็พยากรณ์กันแบบ เห็นแต่หน้าไพ่นะครับ แล้วก็ได้ยินแต่เสียงของพ่อหมอนะครับ แล้วก็มีแฟนคลับได้มาคอมเมนต์นะครับว่าอยากจะเห็นหน้าของพ่อหมอบ้างนะครับ ก็ หน้าตาของ พ่อหมอนะครับ เจ้าของช่องก็เหมือนกับที่โปรไฟล์แล้วก็หน้าปกของช่องนั่นแหละนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะบวมๆนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจที่จะออกหน้ากล้องเท่าไหร่ เฉลิมฉลองผู้ติดตามของช่องนะครับ สามพันสามร้อยยี่สิบสอง คนณขณะนี้นะครับ ก็ถือว่า กลับมาออกหน้ากล้องอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ห่างหายไปประมาณหนึ่งเดือนเต็มนะครับ ที่ไม่ได้มาพยากรณ์เรื่องของดวงชะตาให้กับแฟนคลับทุกท่านนะครับ จากนี้ไปก็สัญญาว่าจะมาพยากรณ์ให้ทุกๆเดือนนะครับ แล้วก็ตอนนี้มี ติ๊กต็อก แล้วนะครับ ใครอยากจะพยากรณ์ดวงชะตาแบบสดๆนะครับ ดูทำนายให้กันฟรีๆไปเลยนะครับ แล้วก็ถูกอกถูกใจก็ค่อยว่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวให้ไปติดตามรายละเอียดอยู่ที่ในคลิปนี้ท้ายคลิปนะครับ ทั้งต้นคลิปแล้วก็ท้ายคลิปและอยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนะครับ หรือผู้ที่ มีลัคนาในราศีพฤษภได้ตั้งจิตเป็นสมาธินะครับ อธิษฐานในสิ่งที่คุณปรารถนา เราจะสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ จากนั้นก็จะทำการหยิบไพ่นะครับ เลือกไพ่ขึ้นมา สิบสอง ใบ สิบสอง ตำแหน่ง เป็นตำแหน่งตามจักรราศีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบเรียบร้อยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการพยากรณ์แบบนี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของผู้ที่เกิดใน ราศีพฤษภนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดเป็นพิเศษ ขอเรียงไพ่แป๊บหนึ่งเลยครับ เปลี่ยนรูปแบบการพยากรณ์บ้างนะครับ ก็ดูแต่หน้าไปแล้วก็ฟังแต่เสียงนะครับ ไม่อยากเห็นหน้าก็ <laughs> ฟังเสียงเอานะครับ คือบางคนบอกว่า ฟังแต่เสียงเอาก็ได้นะฮะ ทำงานอื่นไปด้วยนะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ย ลักษณะนิสัยโดยทั่วไป ชาวราศีพฤษภเป็นคนธาตุดินนะครับ แล้วก็ ความที่ว่าเป็นธาตุดินก็จะส่งผลให้ลักษณะนิสัยองค์รวมเนี่ยเป็นคนที่มีความหนักแน่นนะครับ สุขุมเยือกเย็น แล้วก็ เป็นคนที่มีความรอบคอบด้วยเหมือนกันนะครับ มีไพ่ประจำตัวนะครับ เป็นไพ่ บาทหลวงนะครับ หรือบางตำราก็บอกว่าเป็นไพ่สังฆราชนะครับ ดังนั้นก็จะมีนิสัยชอบบอกชอบสอนผู้คนนะครับ ในเรื่องที่เป็นประโยชน์นะให้คนอื่นได้รับแต่สิ่งดีๆนะครับ แล้วก็ นำเอาเรื่องราวที่เป็นประโยชน์มา บอกกล่าวบอกสอนผู้คนรอบข้างนะครับ หรือว่าบางที ชอบบอกชอบสอน น้องๆเด็กๆอะไรเงี้ยครับ ให้ได้ ดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ ในบางครั้งบ่อยครั้งครับ หลายๆคนก็มักจะมาปรึกษา ปรึกษา หรือว่าขอคำแนะนำจากชาวราศีพฤษภนะครับทำให้รู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยได้ เขาเรียกว่าพักผ่อนนะครับ หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวนะครับ หรือ อาจจะ มาบ่อยนะครับ มาบ่อยเกิน ก็ทำให้เกิดการเกิดการอึดอัดได้นะครับ แต่ชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่แล้ว ก็เลยหลายๆครั้งก็เลยปล่อยผ่านนะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย แต่บางครั้งคนที่มาขอความช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือ ขอคำแนะนำบางทีก็มา มาบ่อยมาเยอะเกินบางทีก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยจะช่วยเหลือตัวเองเท่าไหร่นักนะครับ ชาวราศีพฤษภก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ค่อยได้มีเวลาส่วนตัวนะครับ แต่ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภนะครับ ทุกๆท่านด้วยครับ ช่วงปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่จะมีโชคนะครับ มีโชคในหลายๆด้านนะ อืม เป็นโชคที่โดดเด่น ด้านด้านการเงินนะครับช่วงนี้อาจจะมีความซบเซาแต่มันก็จะมีโชคเข้ามานะแล้วก็เรื่องงานด้วยครับ มีเกณฑ์ที่ จะมี โอกาสขยับขยายนะครับใครที่รองานอยู่ใครที่ตกงานอยู่เนาะก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานด้วยนะครับเดี๋ยวว่ากันต่อไป ใครที่ทำงานอยู่แล้วนะครับหรือแม้แต่รองานอยู่ก็มีงานเข้ามาหลากหลายงานให้ได้เลือกได้ทำนะครับ ในส่วนของ คนที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะครับหรือว่าทำธุรกิจการค้าการลงทุนมีหลายอย่างที่อยากจะทำนะครับแล้วก็มีหลายโครงการมีหลายโปรเจกต์อะไรเงี้ยครับ ก็ให้เลือกเอางานที่มันมีความ เป็นไปได้ก่อนหรือว่ามีรูปธรรมได้ง่ายเกิดเป็นรูปธรรมได้ง่ายหรืองานที่มีความเร่งด่วนก่อนนะครับคือตอนนี้ประมาณ หกเจ็ด งานนะครับหรือหลายงานกว่านั้นนะครับ เข้ามาพร้อมๆกันต้องต้องจัดสรรต้องเลือกให้ดีนะครับ จัดลำดับให้ดีก็จะช่วยได้นะครับและที่สำคัญงานเข้ามาเยอะด้วยและ งานหนักด้วยนะครับทั้งงานตัวเองงานงานส่วนรวมงานช่วยเหลือผู้อื่นนะ อ่าเนี่ยครับ คือ ชาวราศีพฤษภช่วงนี้ก็ทำทำงานหนักเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวทำให้ความเป็นอยู่วิถีชีวิตดีขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เอาใจช่วยชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับคุณก็มีความเต็มใจที่จะทำนะครับเพื่อให้ คุณภาพชีวิตของตัวเองของคนในครอบครัวของคนที่คุณรักนะครับดีขึ้นอาจจะช่วยนะครับงานก็อาจจะมี สิ่งที่ต้องได้บุกเบิกอยู่พอสมควรนะครับ มันไม่ได้ราบรื่น ซะทีเดียวนะครับ ก็เลยต้อง อาศัยความอดทนนะครับ มีโครงการที่ต้องให้ได้ได้ทำนะซึ่งต้องอาศัยความ เขาเรียกว่าอะไรครับความอดทนความอดทนที่จะ ก้าวไปให้มีความ สำเร็จนะครับเพราะว่ามัน เห็นทะเลทรายไหมครับมันไม่ได้มีความอุดมสมบูรณ์เนาะก็คือประมาณว่า งานที่จะได้ทำหรือว่าธุรกิจหรือว่าการค้าการลงทุนที่คุณทำอยู่ตอนนี้ครับมันจะมีค่อนข้างที่จะมีปัญหาบ้างมีอุปสรรคบ้างแต่ก็สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้เพราะว่าคุณก็จะใช้ความ มีประสบการณ์นะครับความรู้ความสามารถของคุณ ก้าวข้ามตรงนั้นไปได้นะครับ งานที่จะได้รับ อิทธิพลดีๆนะครับหรือว่างานเข้าเยอะเนาะงาน ล้นมือเลยทีเดียวในช่วงนี้ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายนะครับงานที่เกี่ยวกับ การรักษากฎหมายข้าราชการนะครับช่วงนี้อาจจะ งานเยอะงานเข้านะครับ ข้าราชการที่เป็น ข้าราชการประจำนะครับ คนที่รักษากฎหมายตำรวจทหารครับ ทนายความผู้พิพากษาศาลอะไรเงี้ยครับช่วงนี้อาจจะมีคดีความเยอะเนาะอาจจะต้องได้ช่วยเหลือประชาชนเยอะเป็นพิเศษนะครับในช่วงนี้แล้วก็คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะครับเกี่ยวกับภาษาเกี่ยวกับ สถาบันสอนภาษาก็ได้นะครับหรือว่าเป็นเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับ ไอ ที เกี่ยวกับการ การเดินทางก็ได้ครับเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวการนำเที่ยวก็ได้เหมือนกันนะครับ การลงทุนนะครับใครที่อยากจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้มีการลงทุนอะไรบางอย่างใหม่ๆด้วยนะครับแล้วก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับหรือถ้าใคร ไม่ได้ลงทุนอะไรแบบนั้นนะครับก็เป็นการลงทุนลงแรงในการทำงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานอะไรใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามาแล้วมันจะ นำมาซึ่งความมั่นคงความสุขแล้วก็ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานต่อไปนะครับ ในการเสี่ยงดวง จะซื้อหวยจะถูกกับเขาไหมอะไรเงี้ยครับซื้อสลากกินแบ่งก็มีเกณฑ์ที่จะถูกน้อยนะครับดังนั้นก็โฟกัสเรื่องงานดีกว่าเนาะก็คือ ไพ่บอกว่าให้ตั้งใจทำงานนะครับให้ตั้งใจทำงานต่อไปนะมาหวังรวยแบบว่าสายฟ้าแลบตอนนี้คงยังไม่ใช่คิวของเรานะครับ พลังงานบอกมาแบบนี้นะแล้วก็การเดินทางทั่วๆไปถ้าใครที่เดินทางไปหาลูกค้าไปขายงานขายโปรเจกต์ให้ลูกค้าอะไรเงี้ยครับก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับมีการเงินการทองขายงานชิ้นใหญ่ได้นะครับได้กำไรกำไรเป็นอย่างมากนะครับใครที่ดีลงานอะไรไว้ก็จะประสบความสำเร็จนะครับในการเดินทางทั่วๆไปสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับการเดินทางไกลต้องอาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยนะครับสามารถที่จะจัดการได้ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางยวดยานพาหนะนะครับตรวจเช็คลมยางอะไรให้ดีก่อนนะครับแล้วก็มีสติในการขับขี่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับก่อนที่จะขับรถนะ อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับ การเงินการทองช่วงนี้อาจจะฝืดๆหน่อยเนาะรายรับฝืดนะครับรายรับฝืดแต่ว่ามันจะมีลู่ทางที่จะมีกำไรกำไรอะไรเข้ามาในช่วงนี้หรือว่ามี ค่าตอบแทนหรือว่ามีรายได้เข้ามาเพิ่มเติมในช่วงนี้เนื่องจากว่ามีงานเพิ่มเติมคือบอกว่างานหนักอยู่แล้วนะคืองานหนักอยู่แล้วมันอาจจะเงินมันมันเขาเรียกว่าไงครับเงินมันมันมาเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยไปไม่ได้หวือหวามาก แล้วก็หนักอยู่แล้วงานนะครับแต่มันก็จะมีลู่ทางที่จะมี งานเพิ่มแล้วก็ได้เงินเพิ่มด้วยก็อดทนในช่วงนี้นะครับส่วนรายจ่ายค่อนข้างที่จะจ่ายเยอะแล้วก็ทำให้เกิดความแบบว้าวุ่นใจเกิดความวิตกกังวลว่ามันจะพอไหมค่าใช้จ่ายมันจะ ดีขึ้นเขาเรียกว่าอะไรครับ เงินของเรามันจะการเงินการทองมันจะดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยคุณก็ จ่ายไปแล้วก็เครียดนะครับหรือว่า บางอย่างไม่อยากจะจ่ายมันก็มีความจำเป็นต้องจ่ายแล้วก็จะมีความเครียดเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ให้อดทนเนาะช่วงนี้หลายๆคนก็ต้องหมุนกันในช่วงนี้นะครับก็เอาใจช่วยสำหรับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับให้ผ่านพ้นไปให้ได้ด้วยกันนะครับ คนโสดช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้แสดงฝีมือในเรื่องการทำงานสร้างฐานะนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า กำลังไฟแรงในการทำงานกำลังแบบมุ่งมั่นนะกำลังมีไฟไฟยังไม่มอดนะในการทำงานในการสร้างฐานะในการสร้างตัวตนนะครับ ส่วนคนที่ไม่โสดแล้วนะครับคู่ของคุณก็จะมาช่วยช่วยเกื้อหนุนนะครับเรื่องการเงินเนาะช่วงนี้คุณอาจจะมีความ ยากลำบากในเรื่องการเงินนะครับคู่ของคุณเขาจะได้มีการเงินการทองที่ดีนะครับ หรือว่าเขาหยิบจับอะไรถูกจุดได้กำไรกำไรเป็นอย่างมากนะครับ หรือว่าการค้าการลงทุนต่างๆของเขามีความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับก็จะมาช่วย support คุณนะครับเชื่อว่าหลายๆคู่ก็ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับไม่ใช่ว่าต่างคนต่างอยู่เนาะ คือมีเขาเรียกว่า ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็ต้องมีการเกื้อหนุนกันนะครับบางคนเขาก็ทำงานแบบ คือทำงานหนัก ทำงานหนักทำงานเบาแต่ละคนความบักหนักความเบาความรู้สึกมันอยู่ที่ความรู้สึกของแต่ละคนนะแต่สำหรับผมเองแล้วถ้าแบ่งว่าทำงานสบายทำงานเบาก็คือทำไม่กี่ชั่วโมงก็ได้เงินเท่าคนอื่นที่ทำหลายชั่วโมงอะไรเงี้ยครับหรือบางบางคนเขาทำทำทั้งวันเลยนะทำหลายชั่วโมงแต่ว่าค่าค่าตอบแทนมันมันก็เท่ากันกับคนที่อาจจะทำไม่กี่ชั่วโมงอะไรครับหรือบางคนทำแค่ไม่กี่ชั่วโมงวันละชั่วโมงสองชั่วโมงแต่ได้เงินดีนะครับ ระบบเขารันไปธุรกิจของเขารันไปอะไรเงี้ยมีหน้าที่แค่เช็คมีหน้าที่แค่ตรวจสอบเท่านั้นเองอะไรเงี้ยครับมันเป็นเรื่องของการวางแผนเป็นเรื่องของโอกาสด้วยดังนั้นคนเราโอกาสไม่เท่ากันนะครับ ช่วงนี้คู่ของชาวราศีพฤษภก็มีเกณฑ์ที่การเงินการทองดีนะครับหยิบจับอะไรถูกจุด ทำการค้าการลงทุนไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นขาขึ้นอย่างมากในช่วงนี้นะครับ มีคนอยากจะซื้อจะขายอะไรบางอย่างราคาแพงก็ให้มาให้แฟนของคุณคู่ของคุณเนี่ยเป็นช่วยเป็นนายหน้าให้หน่อยอะไรเงี้ยครับเขามีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันเขาก็ให้ค่าขนมหรือว่าให้ค่าเหนื่อยค่าตอบแทนนะครับในช่วงนี้ หรือว่ามีการประมูลอะไรบางอย่างแล้วคุณได้กำไรส่วนต่างดีนะครับ ในการทำงานทั่วๆไปนะครับถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะมีเกณฑ์ที่จะมีความก้าวหน้าขึ้นได้ได้ขึ้นเป็นผู้บริหารระดับสูงเลยทีเดียวนะครับหรือว่าเป็นหัวหน้าแผนกเลื่อนเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาคือจากเป็นพนักงานทั่วๆไปได้รับคือทำงานหนักไงชาวราศีพฤษภช่วงนี้ทำงานหนักนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้มา นานนะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงของการ พิสูจน์ตัวตน เป็นการสร้างตัวตนขึ้นมาแล้วเจ้านายเห็นความสามารถเห็นความดีเห็นศักยภาพก็มีการดันมีการโปรโมทคุณขึ้นมาทำให้คุณผู้หญิงจะโดดเด่นมากเลยนะครับก็ได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับใครที่ทำการค้าธุรกิจลงทุนหรือว่าบริษัทคุณทำด้านเกี่ยวกับการกสิกรรมเรื่องของพืชเรื่องของอาหารการกินเรื่องของสินค้าเกี่ยวกับผู้หญิงเกี่ยวกับสุภาพสตรีเครื่องสำอางอะไรเงี้ยครับ ข้าวของเครื่องใช้เกี่ยวกับผู้หญิง ก็จะได้ได้รับอิทธิพลดีๆในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่มี งานเข้าเยอะออเดอร์เข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ก็มีความก้าวหน้าเช่นเดียวกันแต่ดวงอาจจะไม่โดดเด่นเท่าคุณผู้หญิงนะครับ มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขเกิดขึ้นในครอบครัวนะครับ ได้ไป เลี้ยงฉลองเลี้ยงรุ่นอะไรต่างๆ แล้วก็ไป มีความรู้สึกย้อนวัยกลับไปนะครับ ถึงขั้นที่ว่าอย่างคนโสดช่วงนี้ชาวราศีพฤษภเองไปทำงานหรือว่าไปเลี้ยงรุ่นไป เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารกับผู้คนนะครับ ได้มีโอกาสไปย้อนรำลึกความหลังเผลอๆอาจจะไปเจอคนรักเก่าเนาะแล้วก็ได้สานความสัมพันธ์กันอะไรเงี้ยครับแล้วก็รวมถึง อาจจะไม่ได้สานความสัมพันธ์แต่เป็นการไป ย้อนวัยนะครับทำให้เกิดความรู้สึกดีๆหวนกลับคืนมานะครับจะสานความสัมพันธ์ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งหรือบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปทำงานเพื่อเด็กๆเพื่อมูลนิธิ มูลนิธิมูลนิธิเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับการศึกษาของเด็กเกี่ยวกับการช่วยเหลือเด็กนะครับอาจจะไปเลี้ยงอาหารน้องๆในสถาน รับเลี้ยงเด็กกำพร้าอะไรเงี้ยครับหรือว่าเด็กที่เขามีความพิการนะครับลักษณะนี้นะหรือว่าทำงานคุณบริษัทของคุณหรือว่าองค์กรของคุณทำงานเกี่ยวกับเด็กนะครับหรือว่างานที่คุณทำอยู่เกี่ยวข้องกับเด็กโดยตรงช่วงนี้ก็จะได้รับอิทธิพลเข้ามา ทั้งด้านดีแล้วก็งานเยอะงานหนักนะครับในช่วงนี้ ก็ขอให้ ผ่านพ้นแล้วก็ เข้มแข็งกันต่อไปนะครับช่วงนี้หลายๆคนก็หนักพอสมควรนะครับ ให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปให้ได้ด้วยกันครับเรามาดูเรื่องของสุขภาพนิดนึงครับ ให้คุณระมัดระวัง เรื่องของอวัยวะเพศนะครับเรื่องของระบบ เขาเรียกว่าระบบ อวัยวะอวัยวะสืบพันธุ์นะครับมดลูกอัณฑะนะมีมีปรากฏเล็กน้อยนะครับคือบางคนอาจจะ กั้นปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยครับมีการอักเสบหรือว่าบางคนไปเล่นน้ำแล้วอาจจะติดเชื้ออะไรครับบางคนอาจจะ เล่นกีฬาอะไรครับมีการเสียดสีเนาะมันก็อาจจะเกิดการระคายเคืองเกิดขึ้นได้นะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุด้วยเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเรามองไม่เห็นนะเชื้อโรคมันก็ตัวเล็กมากๆแล้วก็เรามองด้วยสายตาเปล่าของเราไม่เห็นดังนั้นก็มีความผิดปกติก็รีบไปพบคุณหมอนะครับ นี่ก็เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของชาว ราศีพฤษภนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดเป็นพิเศษนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับนายทิวทัศน์แล้วก็จะได้ผลิตคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับใครไม่ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยทุกท่านมีเงินมีทองใช้กันมากๆล้นบัญชี ทะลักกระเป๋าสตางค์ออกมาแล้วก็จนได้ โยนมาทางนี้นะครับจะขอบคุณมากๆขอบคุณล่วงหน้านะ ตอนนี้มี TikTok แล้วนะครับใครอยากจะดูดวงแบบสดๆก็ไปติดตามได้นะครับรายละเอียดอยู่ใน ท้ายคลิปนี้แล้วก็อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับการพยากรณ์ในครั้งนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่ในการพยากรณ์ในครั้งหน้าสวัสดีครับ